สวัสดีครับนะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมปั๊ม Lanna Sword นะครับ มีรถมาเมื่อไหร่ถ่ายคลิปมีรถมาตลอดเลย วันนี้มีอะไรมาโชว์เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมมีอะไรนะก่อนเข้าเรื่องก็มาดูกันว่าผมทำอะไรนะครับ ผมก็ รับประกอบดาบนะรับประกอบดาบแล้วก็รับซ่อมดาบนะหลักๆคือสะสมนะก็พอสะสมแล้วมันชอบพอมันชอบแล้วมันก็กลายเป็นงานอดิเรกนะ งานอดิเรกในการเก็บสะสมเกณฑ์ซ่อมเพราะว่า ดาบส่วนใหญ่เนี่ย เราเจอแค่ไม่กี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ 20-30% ที่สมบูรณ์ 100% แล้วก็ไอ้ที่เหลือ 60 70 80% ที่เหลือคือดาบที่ไม่สมบูรณ์นะครับก็ มีบางคนที่ชอบในการเก็บในความไม่สมบูรณ์ แต่บางคนเขาก็ต้องการความสมบูรณ์นะในการเก็บพอต้องการความสมบูรณ์ในการเก็บก็ มันก็ช่างพึ่งพวกผมเนี่ยที่รับซ่อมรับอะไรอย่างเงี้ย พอเรารับซ่อมปุ๊บ มันก็จะมีงานอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ดาบหนึ่งเล่มเนี่ย ที่ซ่อมอ่ะ หรือว่าช่างพวกนี้เขารับทำอะไรบ้างนะครับ สำหรับผมก็จะมี อันนี้รับซ่อมเนาะตัวอย่างงานที่ชำรุดนะ อันนี้ด้ามหาย อันนี้ไงมันด้ามหายผมก็จะ ทำด้ามใหม่อันนี้จะยาวไปหน่อยนะยังไม่ได้ตัดก็คือทำเผื่อไว้นะ แล้วก็ทำหวายฝักนะอันนี้ทำหวายด้ามนะครับ ทำหวายด้าม นะอันนี้งานหวาย ส่วนงานลงรักก็มีนะอันนี้งานลงรักนะครับนี่ลูกค้าก็ส่งมาลงรักนะอันนี้ก็เสร็จแล้วลงรักเรียบร้อยนะครับ ลงรักนี่บางเล่มเท่ากันไม่เท่ากันนะมันขึ้นอยู่กับไม้นะ สีที่ได้หลังจากลงเนี่ย บางเล่มมานะทำไมดำกลับไปทำไมดำบางเล่มกลับไปทำไมสีสวยอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับวัตถุดิบนะผมเคยบอกลูกค้าหลายคนละบางทีจะ request เอาสีแบบนี้แบบนี้มันไม่ได้นะก็คือหนึ่งคือ วัตถุดิบที่ใช้ถ้าคุณใช้ไม้น่ะมันต้องขึ้นอยู่กับวัดดวงกันเลยแล้วว่า ช่างเขาใช้ไม้ระดับไหนถ้าเป็นไม้อ่อนไม้หนุ่มเนี่ยบางทีลงรักเข้าไปมันซึมเพราะมันซึมลงเข้าผิวไม้ไปแล้ว ลงรอบต่อไปมันจะให้น้ำดำเลย ส่วนถ้าไม้แก่เนี่ยเวลาลงไปแล้วเนี่ย การดูดซึมมันน้อยเพราะการดูดซึมน้อยเนี่ย มันก็จะทำให้ยางรักเคลือบผิวเกลี่ยไปอยู่บนผิวรักมันก็จะไม่ซึมลึกพอไม่ซึมลึกปุ๊บ สีก็ได้ออกมาที่อ่อนนะ กับอีกอย่างหนึ่ง งานที่ทาแลกเกอร์มาอันนี้ทาแลกเกอร์มาสีมันสวยยอมรับจริงว่า เวลาทารักแล้วสีมันสวยมันจะเงามันไม่ซึมลงนะมันก็จะเคลือบอยู่บนผิวแลกเกอร์แต่ข้อเสียคือนานๆไปเนี่ย <coughs> นานๆไปเนี่ยงานแลกเกอร์นะ มันจะกระเทาะออกเพราะว่า คุณเคยเห็นเฟอร์นิเจอร์ที่เคลือบแลกเกอร์แถวบ้านคุณไหม เวลามันผ่านไปนานๆแลกเกอร์จะกรอบออกนั่นก็เพราะว่าแลกเกอร์มันเป็นวัสดุสังเคราะห์นะ แต่ถ้าเอายางรักไปเคลือบบนแลกเกอร์อีกทีมันก็ต้องกระเทาะออกเหมือนกันก็เลย มีปัญหาอย่างนี้แต่ผิวมันสวยนะ เป็นไปได้ก็บอกเขาว่าอย่าทาแลกเกอร์มาแล้วกันนะ ก็คือผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนเพราะไม่เคยมีการทดลองนะว่าเอ้ย ไอ้ที่ทาทับไอ้แลกเกอร์ไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะแต่ว่า ด้วยประสบการณ์ที่เคยเห็นงานเคลือบแลกเกอร์เนี่ยเวลาตากแดดตากฝนอะไรเงี้ยมันจะกระเทาะออกแต่คุณเก็บไว้ดีมันก็คงไม่เป็นไรถ้าเก็บในบ้านนะ แต่ อีกอย่างหนึ่งนะ บางทีรักเราต้องผสมเนาะบางทีสิ่งที่เราผสมเข้าไปมันทำให้แลกเกอร์ฟูขึ้นมา มันก็โอ้ตายเลยบางทีนะ เหมือนเราพ่นสีอ่ะขัดสีเดิมออกไม่หมดเนี่ยมันก็จะฟูนะ แล้วก็ มีการประกอบดาบนะอันนี้เป็นดาบลาวนะอันนี้ด้ามดาบลาวลูกค้าประกอบ fitting นี่ผมมีขายนะ fitting ดาบลาวนะ ส่วนนี้ก็ fitting คอบัวผมก็มีขายนะ fitting คอบัวนะครับ อันนี้ถักตะกรุดด้วยอันนี้ยังไม่เสร็จนะถักตะกรุดเสร็จแล้วเหลือแค่ประกอบแล้วลงรัก นะ ส่วนนี้งานประกอบลูกค้าส่งมาประกอบดาบลาวนะครับ อันนี้ด้ามยังไม่ได้ประกอบส่วนท้ายนะครับอันนี้เป็นกระบังกลม นะผมมีทั้งกระบังกลมกระบังเหลี่ยมนะอันนี้ด้ามเดี๋ยวต้องทารักที่ด้ามอีกนะตรงที่ ถักลวดนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีอะไรนะยุงกัดที่เห็นก้มๆเงยๆนี่ยุงกัดนะยุงเยอะมากเลยยุง คือถ้าฝนเพิ่งตกไปนี่ยุงโอ้โห ออกมาจังเลยเหมือนว่าเฮ้ย มาแล้วเว้ยหนาวมาแล้วเพาะลูกกันเนี่ยทำลูกกันออกมาตึมเลย วันนี้มีอะไรนะ วันนี้เป็นดาบของพี่ชายนะส่งมาซ่อมนี่เห็นไหม นะ ดาบนี้ได้จากประเทศอังกฤษนะก็คือ แกไปซื้อมามั้งซื้อหรือประมูลนี่แหละนะมาดูภายนอกก่อนนะ ภายนอกอันนี้เป็น งาช้างนะอันนี้เขาส่งมาบูรณะนะครับตอนแรกท้ายไม่มีแล้วก็ ด้ามมันก็หลวมก็หลุดหมดเลยก็ส่งมาบูรณะมาดูภายนอก อันนี้จะเป็นเงินนะจะเป็นเงินที่ฝักนะครับแล้วก็ทำเงินสวยเลย หลูบเงินเงินหนามากเล่มนี้เงินโคตรหนาเลยนะ มันระดับเจ้าอะไรสักคน ดาบพวกนี้ก็เป็นระดับเจ้านายนะระดับเจ้านายชนชั้นสูงสมัยโบราณนะ เดี๋ยวค่อยมาดูใบกันอันนี้ส้นจะเป็นบัวบางคนก็บอกว่าเป็นขนบของลื้อนะไทยลื้อนะ ส่วนบางคนก็บอกว่าเป็นของทางมอญอันนี้ก็ ไม่ฟันธงแล้วกันนะก็บอกแล้วกันว่าบางคนบอกเป็นทางไทยลื้อ บางคนบอกเป็นมอญ แต่ว่า เจ้าของบอกมาว่า คนที่ขายนะบอกว่า บรรพบุรุษเขาอะไปได้มาจากพม่าเขาก็เลยมองว่าเป็นดาบพม่าอันนี้มุมมองฝรั่งนะคือเขาไปประเทศพม่าเขาได้ดาบนี้จากพม่าเขาก็มองว่าเป็นพม่าแต่เขาไม่ได้รู้ไงว่าพม่าเนี่ยมันมีกี่เผ่าพันธุ์อยู่ในนั้น เขาไม่ได้รู้เหมือนเราเพราะเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรารู้ว่าเอ้ยพม่ามันมีเผ่าพันธุ์อะไรหลายๆอย่างนะทั้งมอญพม่าไทยใหญ่ทั้งคะชินอะไรต่อมีอะไรพวกนี้ ศิลปะจะไม่เหมือนกันเลยนะดาบคะชินเคยมีแต่ขายไปแล้วที่ลืมรีวิวนะส่วนนี้ก็เอาเป็นว่า บางส่วนเรียกบางส่วนบอกเป็นงานไทยลื้อส่วนใหญ่นะแต่บางส่วนบอกเป็นงานมอญนะเดี๋ยวมาดูใบกันนะ อันเนี้ยจะเป็นปลายบัวนะบางคนว่าบัวอะไรวะ บัวหัวเหยียนหรือเปล่าเหยียนนี่เป็นภาษาเหนือนะภาษาเหนือเหยียนนี่ปลาไหลหัวปลาไหลแล้วกันนะถ้ามันพูดเป็นภาษาไอ้อันนี้ นะ ก็จะมีขูดร่องเลือดผมยังไม่ได้ขัดนะผมไม่อยากขัดของเขาเดี๋ยวให้เจ้าของเขาไปขัดเองนะ นี่นะ บัวหัวเหยียนหรือบัว เหยียนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า ใบก็ไม่ยาวนะ18 นิ้วแต่เล็กก็เหมือนดาบพกเสริมบารมีอ่ะส่วนนี้ก็จะเป็น งาช้างเนี่ยงาช้างเหล่านะ คอด้านนี้ก็จะเป็น เงินหมดเลยแต่เงินหนามากเล่มนี้ก็ทำส้นนะ ก็ทำตามเสียงส่วนใหญ่บอกอ่ะแต่ผมก็ หนักไปทางอันนี้นะ หนักไปทางลื้อมากกว่าเพราะว่าศิลปะเงินอะไรเนาะที่ผ่านตาเนาะว่ามันจะเป็นลักษณะนี้ส่วนถ้ามอญเนี่ยมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะก็ อันนี้เราไม่ขอฟันธงแล้วกันแต่เรามองว่าเสียงส่วนใหญ่นะเขาบอกว่าเป็นทางไหนนะครับนะ นี่แหละก็ถือว่าเป็นดาบที่สวยนะยังไม่เคยเห็นใครมีนะแบบนี้ แล้วก็เล็กๆนะมันเหมาะกับการพกอ่ะคือ คนรวยคนมีอันจะกินหรือเจ้านายสมัยก่อนพวกนี้ ดาบใหญ่ๆดาบไปรบอะไรพวกนี้เขาจะไม่พกมันเทอะทะแต่ไอ้พวกนี้มันพกง่ายนะ เขาก็จะเหน็บเอวเสริมบารมีอย่างเงี้ยเหน็บประมาณเนี้ยเหน็บเอวเขาจะมีผ้ามัดเอวเขาก็จะเหน็บแบบว่า เข้าสังคมหรือเอาไป ออกงานหรือไปเดินตลาดเสริมบารมีอย่างเงี้ย ใช่ไหมคือคุณจะไปเดินตลาดหรือคุณจะถือดาบแบบนี้ไปมันก็ไม่ใช่มันเทอะทะเกะกะไงคุณก็พกเสริมบารมีเพราะว่า มันพวก พวกคนมีตังค์หรือพวกเจ้านายเขาไปเดินตลาดเขาไม่ได้ไปคนเดียวไงนะเขาไม่จำเป็นต้องพกเล่มใหญ่ไปหรอกเพราะว่ามันมีพวกบริวารเขาพกเล่มใหญ่แล้วคือ ไม่มีใครเข้าถึงตัวได้หรอกเขาก็เลยพกเล่มเล็กๆเลยพวกนี้ บางทีก็เขาจะพกดาบมีดหรือมีดด้ามงาเขี้ยวเสืออะไรพวกนี้อย่างนี้ไงก็ประมาณนี้นะ นี่แหละก็ดาบเล่มนี้นะเอามาให้ชมเฉยๆนะเพราะว่าผมต้องส่งคืนเขาแล้วไงเพราะจะต้องส่งคืนก็เลย อ่ะเมื่อไหร่ไม่รู้จะมีโอกาสได้จับก็เลยอ่ะ เอามาให้ดูนะครับเอามาแบ่งปันกันดูนะดูสัดส่วนนะ อันนี้ด้ามนะอันนี้ด้ามนะครับส่วนนี้ฝักนะเล็กสวยเลยชอบเลย อยากซื้อเก็บไว้มันเดี๋ยวต้องถามว่าเขาจะขายไหม <laughs> นะอันนี้นะอันนี้นะ ส่วนใบก็นี่ไงสวยเลยปลายบัวเห็นไหม สวยเลยเป็นดาบที่สวยมากเล่มหนึ่งนะทรงคุณค่าอันนี้นะ นี่แหละเสน่ห์ของดาบโบราณ ไอ้ดาบโบราณนี่มันมีเสน่ห์จริงนะคือ มันไม่รู้จบอะคนที่เล่นจะเข้าใจนะเพราะว่าเอ้ย ผมมีอยู่นี่เป็นร้อยเล่มนะ แต่ละเล่มใบไม่เหมือนกันเลยไอ้ใกล้เคียงอะใกล้เคียงเนี่ย บางทีใกล้เคียงกันอะ3ใบอย่างเงี้ย เฮ้ยมันใกล้เคียงแต่เลือกที่จะขายอ้าว อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยขนาดใบใกล้เคียงกันนะคือ เสน่ห์มันมีอยู่ที่ความสวยงามของใบรูปทรงหรือแม้กระทั่งพวก อะไรที่เขามาทำภายนอกเนี่ยมันทำให้ตัดใจไม่ได้เนี่ย คือ ใครยังไม่ซื้อดาบนะ คิดดีๆนะเข้าวงการดาบนะเข้ามาแล้วมันออกยากจริงๆ เข้ามาแล้วนี่คุณโอ้โห มีเล่มหนึ่งคุณไม่พออ่ะ มีแค่กี่คนที่มีเล่มเดียวพอ มันเหมือนเสพติดนะแต่ว่า เสพติดแต่ข้อดีของมันคือ ของพวกนี้ นับวันนับวันราคามันยิ่งสูงขึ้นอาจจะมีช่วงซบเซานะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ราคาของพวกนี้ก็ซบเซาเพราะว่า กำลังซื้อไม่มีเพราะว่าเพราะคนเขาก็คิดมากเรื่องการใช้ตังค์เนาะ เมื่อก่อนเขาอาจจะ เงินหมุนอันเศรษฐกิจก็ไม่มีปัญหาแต่นี้เศรษฐกิจมีปัญหาการจะควักจ่ายตังค์ซื้อของอะไรพวกนี้ มันก็คิดหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่า เราซื้อราคาวันนี้แต่เราขายวันนี้โอกาสขาดทุนก็มีสูงแต่ว่าซื้อวันนี้ขายอีก 3-4 ปีข้างหน้านั่นคือกำไรนะ อย่ามองนะอย่ามองว่าซื้อดาบแล้วคุณจะได้กำไรนะวันนี้นะถ้าคุณไปได้ของถูกจริงๆก็โอเคกำไรแต่ว่า ถ้าคุณได้ของราคาปลายทางซึ่งปัจจุบันเนี่ย มันจะขายพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้กำไรแต่ว่าเก็บนานๆได้กำไรเพราะอะไร เพราะเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วช่วงผมเล่นใหม่ๆนะผมหาซื้อดาบได้ในราคาเล่มพัน 2,000 บางที400 500ก็มีนะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เป็นมันเป็นไปไม่ได้ละบางทีผมไปเหมามาเป็นกระสอบกระสอบไปนะ มีช่วงหนึ่งโอ้โหได้ทุกเดือนเลยเดือนละกระสอบเดือนละกระสอบเนี่ยมันก็ได้เยอะอยู่นะราคามันก็ไม่แรงหรอกถ้าซื้อเหมาแบบเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วเหมานะ มันพอมีคนเข้ามา ในกลุ่มใน คนไม่ใช่ไม่เพิ่งเข้ามาคนก็ชอบแต่ว่าเขาไม่มีจุดศูนย์กลางจุดรวมนะ ตอนนี้มันเริ่มมีจุดรวมคนมันเข้ามาความต้องการก็สูงนะ แล้วก็พอความต้องการสูงของโบราณมันมีจำกัดมันไม่ได้ทำออกมาได้ทุกวันนะมันไม่ได้เหมือนพระเหมือนอะไรที่จะทำเก่าทำเกได้นะอันเนี้ย มันทำเก่าได้ที่ไหนอะมันบูรณะได้แต่พวกไม้พวกอะไรที่ติดมาใบดงใบด่างของเก่ามันดูง่ายถ้าดูเป็นนะถ้าดูไม่เป็นก็ ตัวใครตัวมันคุณต้องศึกษาก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ดีอะ เขาบอกอะไรก็จะซื้ออย่างนี้ไง พ่อค้าบางคนเขาก็บอก ความตามตรงบางคนเขาก็ ไม่รู้บางคนเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้แล้วแต่นะดาบผ่านมือยังแบบออกผมไปผมบอกว่าเอ้ย ดาบผมบูรณะมานะแต่คนต่อไปเขาจะไปบอกยังไงอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่สามารถควบคุมเขาได้นะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะมาพูดคุยกัน นี่ ดาบอันนี้ นะ ดาบเรียกว่าดาบไทยลื้อแล้วกันเนาะลูกลื้อด้ามงา ไทยลื้อนี่เขาจะอยู่ทางไหน เรียกก่อนคนไม่รู้ไทยลื้อก็อยู่ทาง ตอนเหนือของรัฐฉานนะแล้วก็ มีอพยพมาอยู่ทางเหนือของประเทศไทยก็มี หลักๆก็ไทยลื้อก็อยู่ทาง12ปันนานะ12ปันนาเชียงรุ้งอะไรพวกนั้นเป็นไทยลื้อนะไทยลื้อจะเยอะแต่ก็มีอพยพมาทางบ้านเราเยอะก็ผมก็มีเชื้อสายไทยลื้อเพราะว่า ช่วง เมื่อก่อนเขาถึงกันหมดไอ้เรื่องอันเนี้ยไอ้ล้านนานะก็เป็นอาณาจักรเดียวกันนี่แหละศิลปะวัฒนธรรมมันเดียวกันหมดแล้วก็ ช่วงสมัยล้านนานะเขาก็มีช่วงเก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าวใส่เมืองสมัยเจ้ากาวิลานะก็เขาจะมีว่าเอ้ย เอาไปกวาดต้อนเก็บผักใส่ซ้าคือเก็บข้าวใส่เมืองก็คือว่าเก็บข้าทาสบริวารเข้าเมืองเพราะว่าช่วงนั้นเชียงใหม่เขาเป็นอะไรนะเมืองร้างนะเขาก็ต้องบูรณะก็ฟื้นฟูบ้านเมืองเขาต้องหากำลังคนเข้ามาก็มีช่วงสมัย ราชวงศ์มังรายก็มีกวาดต้อนครัวเข้ามาครัวไทยลื้ออะไรเข้ามากันเยอะนะต้องไปอ่านประวัติศาสตร์นะมันมีใน YouTube มีหลายคนมาเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังเยอะแยะนะไปหาดูเองนะถ้ามาพูดในนี้เดี๋ยวมันยาวมัน ปีกย่อยมันเยอะนะเรื่องประวัติศาสตร์อ่ะมันละเอียดอ่อนเรามาโชว์ดาบนะแต่พูดเป็นเกร็ดเผื่อว่าเอ้ยฟังแค่คำเดียวอาจจะอยากรู้คุณก็ไปหาเองนี่ไงเนี่ยนะ นี่นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรสวัสดีครับโชว์อีกครั้งหนึ่งนะ บาย โอเคครับสวัสดีครับ